สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องราวของสโมสร Manchester United ของเรากันนะครับมีอะไรมาพูดถึงกันบ้างนะครับในช่วงเย็นๆบ่ายๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงกันนะฮะก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมในเรื่องของ Facebook นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ช่องสำรองนะครับ ให้กดติดตามรับฟังกันนะลิงก์อยู่ล่างทั้ง2ลิงก์นะครับ ก็ก่อนเกมนะครับสำหรับโปรแกรมคืนนี้เรามีโปรแกรมนะครับเป็นศึกใหญ่เลยนะฮะก็เป็นศึกที่เราจะพบกับ chelsea เวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับของวันนี้นะ ก็เป็นโปรแกรมหนักแบบต่อเนื่องนะนัดหน้าก็หนักนะครับเจอกับอาร์เซนอลเนาะแต่ว่า เอานัดนี้ก่อนนะครับไปเยือน chelsea ที่ฟอร์มดีด้วยนะครับฟอร์มร้อนแรงนะ chelsea 5 นัดหลังเนี่ยก็ไม่แพ้ใครเลยนะครับ ชนะมา4เสมอ1นะฟอร์มแรงแบบต่อเนื่องนะครับณเวลานี้นะ ก็รอดูกันเรื่องของเกมการแข่งขันนะครับ แต่ว่าความพร้อมก่อนเกมเนี่ยผมได้มีการพูดถึงบางส่วนไปแล้ว จากบทสัมภาษณ์ของคาริกนะครับ แล้วก็เรื่องของทัพนักเตะเนี่ยที่มีการยืนยันนะครับ ซึ่งผมพยายามเปิดหาแล้ว ในเว็บไซต์ของทางสโมสรที่ปกติเนี่ยจะมีการ confirm เรื่องของทัพนักเตะเนี่ย รอบนี้ไม่มีนะครับปกติเนี่ยก่อนเกมจะมีการยืนยันทัพนักเตะมาว่าใครเดินทางบ้าง ใครมีส่วนร่วมบ้างราวๆ20ผู้เล่นประมาณนั้นนะครับแต่ว่ารอบนี้ไม่มีผม refresh ให้ดูแล้วกันหน้าเว็บของสโมสรแมนยู นะครับก็ไม่มีครับล่าสุดก็เป็นข่าวของคาริกนะ ที่พูดถึงให้สัมภาษณ์ถึงนะครับแล้วก็คาวานี่ที่มีการอัปเดต เรื่องของอาการบาดเจ็บนะครับไม่มีเลยนะฮะ ทีมฟุตบอลชายเนี่ยนะครับ ไม่มีการอัปเดตเรื่องของทัพนักเตะเลยภาพรวมของทีมนะครับว่ามีใครบ้างนะก็เป็นเรื่องที่แปลกเหมือนกันแต่ทีนี้MEN นะครับสื่อท้องถิ่นก็ไปจับภาพมานะครับ สื่อท้องถิ่นเนี่ยก็มีการยืนยันด้วยเรื่องของภาพแล้วกันนะครับเขาอาจจะยืนยันแบบไม่ official นะ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับมันแบบไม่เป็นทางการอะเท่าที่นักข่าวเห็นแล้วกันว่ามีใครไปบ้างซึ่ง ตามภาพครับก็คือเฟร็ดที่คาริกบอกว่ามีปัญหาอาการบาดเจ็บแต่ว่าสุดท้ายก็ได้มีการเดินทางไปด้วยนะครับ แล้วก็มีในรายของฟิลโจนนะครับที่เดินทางไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับ นะว่ากันมาประมาณนี้ครับฟิลโจนเดินทางไปด้วยนะครับเป็นหนึ่งในตัวเลือกนะ แล้วก็ในส่วนของแฮร์รี่แม็กไวร์ที่ ไม่สามารถลงสนามได้แต่ก็ มีการโดนหนีบ เดินทางไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับนี่คือสิ่งที่หรือว่านักเตะที่ นักข่าว MEN เนี่ยเขาเห็นมาก็อาจจะมีเยอะกว่านี้ก็ได้อย่างที่ว่ากันไปนะครับเขาก็มีวงเล็บให้อยู่นะครับก็ รอดูกันทีนี้นะครับเรามาดูเรื่องของการคาดการณ์กันหน่อยนะครับการคาดการณ์11ตัวจริงสำหรับเกมคืนนี้นะครับจะออกมาเป็นอย่างไรกันบ้างตามรายงานของ MEN นะครับย้ำนะครับว่าเป็นการคาดการณ์กันเฉยๆแผนแรกครับก็ว่ากันว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงครับที่คาริกเนี่ยจะจัดแผนหลัง3นะครับในเกมดังกล่าวนะครับซึ่งวิงแบ็กเนี่ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นเดียโกดาโลเลยก็ได้เหมือนกันนะครับให้มีส่วนร่วมเกี่ยวกับเกมรุกด้วยนะครับแต่ว่า ดาโลเนี่ยก็เราทราบกันอยู่ว่าความสม่ำเสมอแล้วก็ เรื่องของความผิดพลาดก็ยังมีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะเข็นวันวิสากาละลงไปนะฮะ ส่วนวิงแบ็กซ้ายเนี่ยก็น่าจะเป็นอเล็กเตลิสนะฮะแล้วก็ผลักดันชอเนี่ยลงไปยืนเซนเตอร์ฝั่งซ้ายนะครับโดยมีอีริกบายี่กับลินเดเลิฟนะฮะยืนเป็นเซนเตอร์3คนกลางตัวกลางเนี่ยก็เป็น นอริฟาเดเบกกับเฟร็ดนะครับ ส่วนแนวรุกเนี่ยก็เป็นซานโชโรโนแล้วก็บรูโน่นะครับเป็น 3-4-3 ประมาณนี้นะฮะ อาจจะว่าประมาณนี้นะ ส่วนแผนที่2นะครับก็เป็น 3-5-2 นะครับ โดยที่ไม่มีบรูโน่เฟอร์นันเดสนะฮะแล้วก็ใช้ตัวตรงกลางเนี่ยก็เป็นแม็กทอมนะครับมาตินแล้วก็ดอนนี่ฟานเดเบกนะครับวิงแบ็กก็เปลี่ยนจากดาโลเป็นวันบิซาก้านะครับแล้วก็อเล็กเตลิสวิงแบ็กซ้ายนะฮะ ก็ส่วนใหญ่เนี่ยเซนเตอร์ถ้าเกิดจัด3เนี่ยเซนเตอร์หลัง3นะ ก็น่าจะออกมาเป็นอิริวายี่เรียเลิฟแล้วก็ลุคชอนี่แหละที่น่าจะดูเหมาะสมสุดนะครับแล้วก็แผนนี้จะ มีการใช้หน้าคู่ก็คือโรนัลโดกับแรดฟอร์ดไปนะครับ ส่วนในแผนสุดท้ายเนี่ยก็ปกตินะครับก็ใช้ เอริกบายี่กับลินเดเลิฟอยู่แล้วโควต้ามันก็ตัวเลือกมันก็มีประมาณนี้นะครับแล้วก็เป็นวันบิซาก้าอเล็กเตลิสนะฮะแล้วก็กลาง3คนก็เป็นแม็กทอมนะครับเฟดแล้วก็ดอนนี่ฟานเดเบกนะครับ แล้วด้านซ้ายเป็นแรดฟอร์ดโรนัลโดซานโชนะครับ คือนักข่าวส่วนใหญ่มองว่าดอนนี่ฟานเดเบกจะได้รับโอกาสแบบต่อเนื่องแต่ว่า จากเกมที่ผ่านมาเนี่ยได้รับโอกาสแล้วแต่ว่าก็คือโอกาสมันยังแบบ เหมือนการโชว์ฟอร์มยังไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ก็อาจจะโดน drop ไม่ก็ โดนดันถอยลงไปเป็นมิดฟิลด์คู่นะครับอาจจะยืนคู่กับเฟสก็ได้แล้วก็มีบรูโน่ลงมาเป็นตัวจริงเหมือนเดิมนะครับ ส่วนถ้าถามว่าเอ้าชอหายแล้วเหรอ คืออย่างที่บอกกันไปครับว่า ข่าวจากเว็บไซต์สโมสรเนี่ยมันไม่มีการอัปเดตนะฮะ มันยังไม่มีการ confirm เรื่องรายชื่อมานะครับเขาก็เป็นการคาดการณ์กันเฉยๆนะครับชออาจจะฟิตพร้อมก็ได้ นะอาจจะนักข่าวเนี่ยอาจจะไม่เห็นก็ได้ในระหว่างการเดินทางมานะครับก็อาจจะมีรายชื่อแหละแต่ว่านักข่าวไม่เห็นเท่านั้นเองนะครับ แต่คือคาริกก็บอกว่าลุคชอยังมีเรื่องของปัญหาอยู่ก็รอดูกันนะครับนะในเรื่องนั้นเนาะก็อาจจะพร้อมก็ได้นะครับในเกมดังกล่าวนะครับส่วนเรื่องราวอื่นๆนะครับที่เอามาฝากกันนะครับก็คือเรื่องของเกี่ยวกับเอ็ดเวิร์ดนะครับก็ตามรายงานออกมานะครับจาก Daily Mail เนี่ยนะฮะ Daily Mail เนี่ยมีรายงานกันออกมานะครับในเรื่องของเอ็ดเวิร์ดอย่างไรกันบ้าง ซึ่งรายงานออกมาว่าเอ็ดเวิร์ดรองประธานสโมสรคนสำคัญของแมนยูเนี่ยจะไม่เลื่อนแผนการอำลาทีมออกไปนะครับแล้วก็จะไม่รับหน้าที่สำคัญในการ คัดสรรผู้จัดการทีมแบบถาวรอีกด้วยนะครับซึ่งลำดับต่อไปเนี่ยถ้าเกิดเอ็ดลงเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็นริชาร์ดอาร์โนนี่แหละที่จะขึ้นมารับตำแหน่งแทนนะครับ ดีไม่ดีอาจจะเป็นในรายของราล์ฟ รังนิกเลยก็ได้ที่ ยังไงก็จบซีซั่นก็จะมารับหน้าที่เป็นที่ปรึกษาอยู่แล้วนะครับนะซึ่งจริงๆเนี่ยมันมีข่าวออกมาก่อนหน้านั้นว่าพอมีการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมเนี่ยเอ็ดเนี่ยน่าจะอยู่กับแมนยูต่อไปก่อนเพื่อให้เลือกผู้จัดการทีมรายใหม่ให้เสร็จสิ้นแล้วก็คอยแยกทางนะครับแต่ตอนเนี้ยคือราล์ฟ รังนิกเนี่ยพอดึงเข้ามาเนี่ยมันสามารถทำหน้าที่คล้ายๆกับเอ็ดเวิร์ดได้นะครับหลังจากทำภารกิจคุมทัพชั่วคราวเสร็จสิ้นนะก็สามารถเป็นที่ปรึกษามองหาผู้จัดการทีมรายใหม่ได้ก็อาจจะใช้ราล์ฟแทนนะครับส่วนเอ็ดก็ตามกำหนด ที่วางกันเอาไว้ก็คือจะอำลาทีมเนี่ยก็ตามนั้นเลยนะครับจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใด นะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของตำแหน่งเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าเรื่องของเวลากำหนดการที่จะอำลาทีมก็ยังเหมือนเดิมนะในด้านของเอ็ดเวิร์ดนะครับตามรายงาน ของ Daily Mail นะครับนะแล้วก็เรื่องของการเป็นตัวเลือกเกี่ยวกับมีส่วนเกี่ยวกับผู้จัดการทีมรายใหม่ก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ส่วนเรื่องของเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์นะครับตามรายงานจากเดอะมิลเลอร์ครับรายงานกันออกมาว่าการที่แมนยูได้ราล์ฟ รังนิกเนี่ย ก็จะมีส่วนอย่างมากนะครับในการคว้าตัวเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ก็ได้ ในช่วงตลาดรอบหน้าหรือว่าในช่วงหลังจาก จบซีซั่นนะครับมีโอกาสเป็นไปได้สูงเหมือนกันนะครับ ว่ากันว่าที่ผ่านมาเนี่ยราล์ฟ รังนิกเนี่ยเคยทำหน้าที่สำคัญนะครับ ในการดึงฮาแลนด์ให้ย้ายไปเซาบวกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการติดต่อกันเรื่องของ ข้อมูลที่อยู่ในหัวราล์ฟ รังนิกเนี่ยมีเยอะแน่นอนนะครับแล้วก็แน่นอนว่าทางราล์ฟ รังนิกเนี่ยน่าจะมีการแนะนำอย่างสูงเลยแหละแนะนำอย่างมากเลยแหละในการที่ให้แมนยูเดินหน้าแบบเต็มที่ ในการคว้าตัวกองหน้ารายนี้นะครับในช่วงตลาดรอบหน้านะครับ ก็มันมีโอกาสอยู่แล้วในเรื่องของการคว้าตัวฮาแลนด์เนาะเพราะว่ากองหน้าของเราเนี่ยอย่างคาวานี่ก็น่าจะแยกทางกับทีมแน่ๆหลังจากจบซีซั่นถูกไหมครับโรนัลโดอายุมากแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องหากองหน้ารายใหม่เข้ามาเพิ่มเติม เรื่องของการผลิตสกอร์นั่นเองนะครับแล้วก็ราล์ฟ รังนิกก็เป็นคนที่รู้เรื่องของฮาแลนด์อยู่แล้วมันก็อาจจะ คลิกกันแล้วก็มีการแนะนำเดินหน้าแบบเต็มกำลังก็ได้นะครับ ส่วนเป้าหมายที่คาดกันว่าถ้าเกิด มีการจี้จริงๆนะครับหรือว่ามีการเคาะกันออกมาจริงๆในยุคของราล์ฟ รังนิกเนี่ยในช่วงระยะเวลาสั้นๆเนี่ย ก็อาจจะมีการเซ็นกันเข้ามา3รายหลักๆนะครับตามรายงานจาก United in Focus แล้วก็ The Daily Press นะฮะที่มีการรายงานกันออกมานะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยเอามาดูไฮดาร่านะครับไฮดาร่าเนี่ยเป็นนักเตะ ทีมชาติมาลีนะครับวัย 23 ปีของแอเบไลซิกนะครับ สามารถลงเล่นได้หลากหลายครับในตำแหน่งมิดฟิลด์นะครับกลางรับก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็มีจุดเด่นในเรื่องของการแย่งบอลตัดเกมมีความขยันนะครับแล้วก็ทำประตูได้ด้วย ก็น่าจะเข้ากับระบบของราล์ฟ รังนิกอยู่แล้วเพราะว่ามีความขยันแหละเป็นหลักตัดเกมได้ด้วยแย่งบอลเด่นมากแต่ว่าปัญหาก็คือค่าสัญญาที่อาจจะสูงหน่อยในระดับ40ล้านปอนด์ประมาณนั้นครับนี่คือเป้าหมายแรกที่คาดกันว่าแมนยูน่าจะเสริมกันเข้ามาแล้วก็เป็นตำแหน่งกองกลางด้วยที่แมนยูกำลังมีปัญหาอยู่นะครับ รายที่2เนี่ยเป็นคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูนะครับแข้งชาวฝรั่งเศสวัย24ปีครับก็เล่นได้หลากหลายนะทั้งมิดฟิลด์ฝั่งซ้ายฝั่งขวาปีกนะครับกองกลางตัวรุกแล้วก็มีจุดเด่นในเรื่องของความสามารถเฉพาะตัว ที่เราได้เห็นกันแล้วก็สอดขึ้นมาทำประตูได้ดีนะฮะ แล้วที่สำคัญก็คือมีหลายๆทีมในยุโรปให้ความสนใจด้วยนะครับ สุดท้ายก็ต้องเป็นคนนี้แหละที่คือ ว่ากันว่ารังนิกเดี๋ยวน่าจะมีการแนะนำเป็นเบอร์ต้นๆเลยว่าเฮ้ยแมนยูควรซื้อเลยนะก็อย่างที่เราพูดกันไปนะครับหรือว่าผมพูดกันไป จากข่าวที่ผ่านมาว่าคือราล์ฟ รังนิกก็เป็นคน มีส่วนร่วมในการดึง ฮาแลนด์มาร่วมทัพเรดบูลซาลซ์บวร์กนะครับเพราะฉะนั้น ตอนนี้เขามาอยู่แมนยูเนี่ยเขาก็น่าจะมีการแนะนำ แมนยูให้ไปซื้อมานั่นแหละนะแล้วก็เป็นราคาที่อยู่ในออปชั่นด้วยนะครับมันก็น่าจะแข่งแย่งกันได้อยู่ในการคว้าตัวนักเตะรายนี้ซึ่ง มันจบกันอยู่แล้วรังนิกอยากให้แมนยูซื้อฮาแลนด์ แมนยูก็อยากได้ฮาแลนด์ตั้งแต่ของโอเลกุน่าโซชาคุมทัพแล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันคลิกกันอยู่แล้วมันมีโอกาสอยู่แล้วฮะแต่ว่าได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งรอติดตามกันนะครับ ส่วนข่าวข้อ10สุดท้ายครับที่มีรายงานกันออกมาก็เป็นเรื่องของเวเนซิอุสจูเนียร์นะครับแนวรุกของเรอัลมาดริดเนี่ยก็มีรายงานกันออกมาว่าแมนยูเตรียมเดินหน้านะครับพร้อมทุ่มเงินซื้อตัวเวเนซิอุสจูเนียร์ แนวรุกของเรอัลมาดริดมาเสริมความแข็งแกร่งนะครับแต่ว่าก็ต้องทุ่มด้วยเม็ดเงินก้อนโตนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นเรื่องยากแน่นอนนะครับเพราะว่าสัญญาของแข้งรายนี้ก็ยังเหลืออยู่อีกเยอะพอสมควรแล้วก็เป็นดาวดังของเรอัลมาดริดด้วยนะฮะเป็นอนาคตของทีมด้วยเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแต่ อย่างที่บอกกันไปครับว่าเป็นข่าวข้อ10นะฮะ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ